หลายกรณีที่ ยู เอฟ โอ ที่เคยถูกทางการเจ้าหน้าที่ปกปิดไว้ ซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นจานบินจากนอกโลก ถูกนำมาสอบสวนใหม่อย่างจริงจังอีกครั้ง เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เรือรบของกองทัพเรือสหรัฐจำนวนถึง เก้า ลำ ถูกรุมล้อมด้วย ยู เอฟ โอ ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาถึง หนึ่งร้อย ลำ ในช่วงหนึ่งเดือน เจเรมี คอร์เบล ผู้สร้างภาพยนตร์ ซึ่งได้กลายมาเป็นนักล่า ยู เอฟ โอ ได้เผยแพร่วิดีโอวัตถุลึกลับ ซึ่งเป็นวิดีโอของจริงหลายรายการ ที่เห็นโดยพยานเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือสหรัฐ และอ้างว่าเทคโนโลยีต่อต้านโดรนไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิงสำหรับ ยู เอฟ โอ เหล่านี้ เรือของกองทัพเรือสหรัฐถูกรุมล้อมด้วย ยู เอฟ โอ มากถึง หนึ่งร้อย ลำ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือน เป็นคำกล่าวอ้างจากเจเรมี คอร์เบล ซึ่งเขาเป็นผู้ที่เผยแพร่วิดีโอที่น่าทึ่งหลายรายการเกี่ยวกับยานลึกลับนี้ เจเรมี คอร์เบล ได้แชร์ภาพเรดาร์อันใหม่ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม บนอินสตาแกรมของเขา เกี่ยวกับวัตถุบิน เก้า ชิ้นที่ไม่ปรากฏชื่อ ซึ่งปรากฏบนเรดาร์ของ ยู เอส เอส Omaha เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ตามวิดีโอที่เขาเผยแพร่ แสดงให้เห็นยานบินทรงกลมที่หายตัวไปในมหาสมุทรใกล้กับเรือรบ ยู เอส เอส Omaha นักสืบสวนและนักล่า ยู เอฟ โอ รายนี้ได้เคยเผยแพร่ภาพ ยู เอฟ โอ รูปทรงพีระมิดที่รุมล้อมเรือรบ ยู เอส เอส Russell ในช่วงเวลาเดียวกันในฤดูร้อนของปี สองพันสิบเก้า ด้วย แต่ถึงแม้จะมีการเผยแพร่วิดีโอจำนวนมาก แต่ก็มีฉันทามติโดยทั่วไปว่าจำนวนเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่นำมาเผยแพร่เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยของภูเขาน้ำแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้ารายงานของเพนตากอนได้คาดการณ์ว่า ยู เอฟ โอ จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วงเวลานี้ เจเรมี คอร์เบล ให้สัมภาษณ์กับ Daily Star ว่า มีวัตถุที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้หลายสิบลำ รุมล้อมเรือรบ เก้า ลำ ในรัศมี หนึ่งร้อย ไมล์ ในช่วงกรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ผมได้รับรายงานจากหน่วยข่าวกรองของผมว่ามีจำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลำ ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ที่กำลังรุมล้อมเรือรบของพวกเขา ผ่านทางวิทยุ พวกเขากำลังคุยกันไปมาและประสบกับการติดต่อในลักษณะเดียวกัน เขากล่าวถึงแหล่งที่มาของข้อมูลของเขา ยู เอฟ โอ ลำหนึ่งโฉบลงมาอยู่เหนือสายตา เช่นเดียวกับลำอื่นๆ แต่มันหยุดนิ่งอยู่เหนือเรือแต่ละลำที่กำลังประสบกับสิ่งนี้ และมี ยู เอฟ โอ อื่นๆ อีกจำนวนหนึ่งที่มีรูปร่างเป็นแปดวง และบางส่วนเป็นวงกลมล้อมรอบเรือรบเหล่านี้ เพนตากอนยอมรับว่าคลิปวิดีโอที่ปรากฏแก่สาธารณชนที่เจเรมี่คอเบลนำมาแสดงเป็นปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏหลักฐาน เป็นของจริงที่ถ่ายได้โดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือ แต่มีผู้คลางแคลงใจหลายคนเสนอว่าวัตถุที่ติดกล้องและจับภาพได้โดยเรดาร์เหล่านั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าโดรนขั้นสูงในโครงการลับของกองทัพ แต่เจเรมี่อ้างว่าเทคโนโลยีต่อต้านวัตถุบินอันล้ำสมัยถูกนำมาใช้ในบางกรณี และพบว่าเทคโนโลยีต่อต้าน ยู เอฟ โอ เหล่านี้ไม่มีประสิทธิภาพ พิสูจน์แล้วว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับ ยู เอฟ โอ เหล่านี้ เทคโนโลยีต่อต้าน ยู เอฟ โอ เป็นสิ่งที่เรามีในกองทัพและมักจะมีประสิทธิภาพสูง เขากล่าว เรายังคงมองหาสาเหตุที่มันใช้ไม่ได้ผลกับ ยู เอฟ โอ เหล่านี้ เช่นเดียวกับวิดีโอก่อนหน้านี้ของเจเรมี่ เพนตากอนยืนยันว่าคลิปวิดีโอที่เขานำมาแสดงเป็นของจริง และยอมรับว่าเป็นคลิปวิดีโอที่ได้จากกองทัพเรือของสหรัฐจริง เจเรมี่บอกกับ เอ็น บี ซี ว่า ฉันยืนยันได้ว่าวิดีโอที่ฉันนำมาแสดงถ่ายโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือ และในขณะนี้หน่วยข่าวกรองของพวกเขาได้รวบรวมวิดีโอนั้นไว้ด้วย และทำการตรวจสอบ สืบสวนสอบสวนกำลังดำเนินการอยู่ ฉันไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะมันเป็น ยู เอฟ โอ ที่ยังไม่ทราบแหล่งที่มา เจเรมี่บอกกับเว็บไซต์ว่า กองทัพเรือสหรัฐได้แสดงวิดีโอ ยู เอฟ โอ ทั้งหมด สิบ รายการในการประชุมระหว่างการบรรยายสรุป ซึ่งรวมถึงหนึ่งในนั้นเป็นการเผชิญหน้ากับ ยู เอฟ โอ ที่อยู่ในเขตสงคราม มีกรณี ยู เอฟ โอ เคสหนึ่ง ซึ่งนักล่า ยู เอฟ โอ ได้ศึกษา และนำมาเปิดเผย เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เคยเป็นข่าวดังในอดีต เป็นเหตุการณ์จานบิน ยู เอฟ โอ ตก และทหารมายึดเอามันไป พยานหลายร้อยคนอ้าง มีลูกโอ๊กเพลิง ตกลงมาจากฟ้า โดยมันมีสัญลักษณ์และตัวอักษร มันตกลงมาในป่า และถูกกองทัพซ่อนมันไว้ ผู้เชี่ยวชาญ ยู เอฟ โอ กล่าว สแตน กอร์ดอน นักล่า ยู เอฟ โอ อ้างว่า มีผู้เห็นเหตุการณ์หลายร้อยคน บอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐ ได้มาเก็บกู้ลูกโอ๊กขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า หลังเหตุการณ์เคกสเบิร์ก ยู เอฟ โอ ที่มีลักษณะคล้ายกับลูกโอ๊กปรากฏขึ้นใกล้กับแบร์เลก นักวิจัย ยู เอฟ โอ กล่าวว่าพยานหลายร้อยคนเห็นวัตถุบิน รูปทรงคล้ายลูกโอ๊กที่เป็นโลหะ ลุกเป็นไฟ บินผ่านท้องฟ้า และตกลงมา ก่อนที่มันจะถูกกองทัพสหรัฐ เก็บกู้ไปและซ่อนมันไว้ สแตน กอร์ดอน ซึ่งไม่เคยอ้างว่าเห็น ยู เอฟ โอ ด้วยตัวเอง กล่าวว่าเขาได้ค้นคว้าเรื่องลึกลับในเพนซิลเวเนียมาตลอด หกสิบสาม ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์สำคัญที่เคกสเบิร์ก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นหนึ่งในการสอบสวนที่ลึกลับที่สุดของเขา มันเป็นกรณีแรกๆ ที่ทำให้สแตนกลายเป็นนักล่า ยู เอฟ โอ เข้าสู่โลกของการสืบสวนเรื่องจานบิน และเขาได้สัมภาษณ์กับพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ การพบเห็นจานบินนับครั้งไม่ถ้วน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขากล่าวว่าที่นี่มีข้อสังเกตมากมายเกี่ยวกับวัตถุบินที่ลุกเป็นไฟ ที่ปรากฏตั้งแต่ออนแทรีโอ แคนาดา ไปจนถึงมิชิแกน โอไฮโอ และเพนซิลเวเนีย เขาบอกกับ Daily Star โดยอธิบายว่าวัตถุรูปทรงคล้ายลูกโอ๊กบินนี้ เคลื่อนที่ไปมาเหนือรัฐของเขาได้อย่างไร ก่อนหน้านี้มันเริ่มปรากฏตัวไปตามเขตชานเมืองของเคกสเบิร์ก เลี้ยวอีกครั้งและตกลงไปในหุบเขาที่เป็นป่า ตามรายงานของสแตน ผู้คนต่างแห่ไปที่จุดเกิดเหตุ หลังจากทราบข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว ผู้คนจำนวนมาก โทรศัพท์ไปหาตำรวจและหน่วยดับเพลิง เพื่อสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เขาบอกว่าพยานที่เห็นมันตกลงมา บอกลักษณะการตกว่าไม่ได้ลงมาด้วยความเร็วสูงเหมือนกับการตก มันเหมือนจะลงมาโดยมีการถูกควบคุม ไม่ใช่การตกโดยธรรมชาติของวัตถุที่ตกลงมาจากที่สูง ชาวบ้านบางคนออกไปค้นหาหลังจากที่มันตกลงมา และพบวัตถุรูปทรงลูกโอ๊กโลหะขนาดใหญ่ ฝังอยู่บนพื้นดิน ในป่า หลังจากที่รวบรวมรายงานจากพยานอิสระจำนวนมาก สแตนประเมินว่าวัตถุนั้นยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง ฟุต และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดถึงสิบ ฟุต พยานทั้งหมดอธิบายว่ามันเป็นสีบลอนด์หรือสีทอง ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยหมุดย้ำ ไม่มีปีก พยานคนหนึ่ง ชื่อจิมโลมาสกี้ สังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆที่ด้านหลังของลูกโอ๊ก ซึ่งคล้ายกับอักษรอียิปต์โบราณ แต่ทว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับสแตนคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันตกลงมา เขากล่าวว่าพยานหลายคนรวมทั้งนักข่าวในที่เกิดเหตุ ต่างกล่าวว่ามีทหารปรากฏตัวขึ้น ทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศ มีคนมากมายที่เป็นพยานเห็นรถพ่วงของทหารขนาดใหญ่เข้ามาในพื้นที่ที่วัตถุลึกลับตกลงมา พวกเขาเข้ามาและออกไปพร้อมกับสิ่งของขนาดใหญ่ ที่มีผ้าใบคลุมมันไว้ ฉันพบในภายหลังจากพยานอิสระหลายคนว่าจริงๆแล้วมีรถพ่วงของทหารสองคันเข้าไปในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์ในเค็กส์เบิร์กที่พยานเห็นปฏิกิริยาทางทหาร แต่นั่นเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นและไม่เคยรับรู้ว่ามีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่ สแตนอ้างว่าแหล่งข่าวบอกว่าลูกโอ๊กถูกนำไปยังฐานทัพอากาศล็อกบอนใกล้กับโคลัมบัส โอไฮโอ จากนั้นถูกส่งต่อไปยังฐานทัพไรท์เพเทอร์สัน ใกล้กับเมืองเดตัน โดยรถพ่วงของทหาร นอกจากนี้เขายังอ้างว่ามีทหารสองคน ซึ่งไม่ได้รู้จักกัน และทั้งคู่ให้ข้อมูลกับเขาเหมือนกันว่า พวกเขาเคยเห็นเอกสารบางอย่างที่ระบุว่าสิ่งที่ตกลงมาอาจเป็นของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นาซาได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว โดยอ้างว่าชิ้นส่วนโลหะที่ตกลงมาในป่าได้รับการตรวจสอบและสรุปว่าเป็นดาวเทียมของรัสเซีย แต่ต่อมาพวกเขากล่าวว่าบันทึกการพบเห็นของพวกเขาได้หายไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่ล่าสุดรายงานของนาซาเมื่อเดือนสิงหาคมปีนี้กลับพลิกกลับจากข้อมูลเดิมที่เชื่อว่าเป็นดาวเทียมของรัสเซียจากข้อมูลเดิม การตรวจสอบภาพถ่ายและการพบเห็นลูกไฟ ระบุว่าเส้นทางของมันผ่านชั้นบรรยากาศที่สูงเกินกว่าจะสอดคล้องกับยานอวกาศจะกลับลงมาอีกครั้งจากวงโคจรของโลก ซึ่งจริงๆแล้วเส้นทางของมันน่าจะเป็นสิ่งที่มาจากนอกโลกมากกว่า นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าดาวเทียมรัสเซียได้ถูกเผาไหม้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ก่อนที่จะพบเห็นวัตถุบินลึกลับนี้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ